สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆ เรายังเป็นเรื่องนี้กันอยู่นะคะ ยังเป็นเรื่องนี้อยู่นะครูจันเลยเอามาไว้ให้ดูอีกรอบหนึ่งคำว่าเลขโดดหมายถึงตัวเลขเดี่ยวๆนะคะ ถ้าเป็นเลขนะ ถ้าเป็นเลขตั้งแต่0ถึง9นะเราคุยกันไว้แล้วใช่ไหมคะ เราเรียนรู้ไว้ว่าถ้ามันเป็นตัวเลขเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวเลขใดๆทั้งสิ้นน่ะนะคะ มันมีตัวเดียวนะคะ จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ ที่ไม่ถึง10นะ ไม่ถึง10ตัวไหนก็ได้ มันจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็มีค่าตามนั้น ถ้าบอกเป็นเลข0คือ0หน่วยไม่มีเลยนะ ถ้าเป็นเลข4 4หน่วยนะ หรือ4ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นหลอดก็4อันนะคะ เป็นหลอดก็4อันครูจันหยิบเกิน4อันคือแค่นี้นะคะ อันนี้คือ4นะต่อไป ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ เป็นเลข6เลข6ที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือนับสิ่งของตามเลขเนี้ย6ชิ้น ถ้าหยิบครูจันหยิบหลอดก็คือหยิบหลอดมา6อันนะหยิบมาไอศครีมมาไอศครีมก็เท่าไหร่คะ เท่านี้ได้ไหม อันนี้เกินนะ อันนี้คือ10นะถ้า6แค่ไหน6แค่ไหน ถ้า6ประมาณนี้ดูนะคะครูจันก็หยิบมาตามจำนวนเลย ถ้า6คือเท่านี้ เราจะนับทีละ1นะ ถ้าเป็นตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วย เราจะนับทีละ1 1 2 3 4 5 6 6ชิ้น6แท่ง6อัน ถ้าร่มก็6คันนะบ้าน6หลัง ตะกร้า6ใบ เด็ก6คน นั่นคือจำนวน6ที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าหลัก10ล่ะ หลัก10ครูจันก็จะหยิบไปตรงนี้ได้ไหมตัวนี้มันเป็นตัวเลขโดดที่มีตัวเดียวจะอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขเหล่านี้มันไปอยู่ในหลักอื่นล่ะ สมมติครูจันเอาเลขนี้ เลข4ที่อยู่ในหลัก10ครูถามว่าเท่าไหร่ เลข4ที่อยู่ในหลัก10เท่ากับ4เฉยๆไหมคะ ได้ไหมคะ เท่านี้ไหมไม่ใช่นะคะนักเรียน ถ้าเลข4ตัวนี้มันอยู่ในหลัก10นะ นี่ตัวนี้นี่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 ค่ะนี่ค่ะ มันมีค่าเท่านี้นะ4ที่อยู่ในหลัก10มันจะมีค่าเท่ากับ40นะมีค่าเท่ากับ40นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข4ถ้าไปอยู่ในหลัก10คือนับทีละ10ไป4ครั้งนะ10 20 30 40นะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องดูนะว่ามันอยู่ในหลักอะไรนะ ถ้าบอกว่าอ่ะ 41 41 4 กับ 1 มาอยู่ด้วยกันนะคะก็คือทำไมคะก็คือ40 40 แล้วบวกอีก 1 นั่นเอง นะคะถ้าบอกว่า41คือเท่านี้นะคะ4เอานี้ออกแล้วกันนะคะนี่ตรงนี้ถ้ามันต่อกัน2ตัวแบบนี้แต่ถ้าแบบนี้อันนี้คือถ้าเป็นตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งอย่างนี้อันนี้ไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นอะไรคะเราเอามาเขียนใหม่นะเรามาเขียนใหม่นะคะ เลข4อยู่ในหลัก10เลข1อยู่ในหลักหน่วย ดูตามค่าประจำหลักแล้วจะไม่ใช่4บวก1นะลูก4บวก1ไม่ได้นะคะเมื่อกี้เนี้ยที่ครูจันบอกนะถ้า4มาอยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลักหน่วยมันคือ41แต่ว่าถ้า1อยู่ในหลัก10นะ1อยู่ในหลัก10 4อยู่ในหลักหน่วยโอเคอันเนี้ย14นะคะเราเรียนรู้แล้วใช่ไหม นะคะอ่ะทีนี้มาดู ครูจันทบทวนไปทบทวนมา อยู่ตรงเนี้ย นะคะอยู่ตรงนี้เองนะทบทวนไปมาอยู่แค่ตรงนี้เองนะคราวที่แล้วเราทำนะคะเดี๋ยวขอโทษอันนี้ยังไม่ได้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของจำนวนในรูปกระจาย ทบทวนตรงนี้อีกนิดนึงนะหนูจะได้รู้ว่าอ๋อ ถ้าเลขใดมันไปอยู่ในหลักสิบมันจะต้อง นับทีละ10ขึ้นไปเสมอถ้าครูจันยกตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะนะมีตัวอย่างตัวนี้ไปให้แล้ว12เลข2อยู่ในหลักหน่วยอ๋อแน่นอนค่ะมีค่าเท่ากับ2 1ตัวนี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ1อยู่ข้างหน้า1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10นะต่อไปลองดูสิ ฮิปโปตัวที่2บอกว่าของเขามีเลข18นะ เขามีเลข18นะ18อะไรมันเปลี่ยนไปลูก หลักหน่วยเปลี่ยนนะคะแต่หลัก10ไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้น หลัก10ไม่เปลี่ยน1ตัวนี้มันอยู่ข้างหน้ามันจะอยู่ในหลัก10นะคะ เลข8ตัวนี้อยู่ข้างหลังมันคืออยู่ในหลักหน่วย1 10กับ8หน่วยคือเท่าไหร่คะลูก18ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอ่านว่า18 1ตัวนี้อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10เลข8ตัวนี้มาอยู่ข้างหลังอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะมันก็มีค่าเท่ากับ8หน่วย นะคะเพราะนั้น18แยกเป็น1 10กับ8หน่วยหรือ10บวก8นั่นเองนะคะอันนี้ตามนี้เลยนะคะลูกต่อมาอีกหน้าหนึ่ง เขาแยกหลักมาให้หนูลองตอบดู ถ้าเกิดเขาระบุเป็นหลักแบบนี้ล่ะ นะระบุมาเป็นหลักแบบนี้ให้หนูล่ะหนูจะตอบได้ไหมนะคะเขาบอกว่า1อยู่ในหลัก10นะต้องคิดแล้วหลัก10มาอยู่หน้าอยู่หลัง อ๋อหลัก10มาอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้น1อยู่ในหลัก10 3อยู่ในหลักหน่วยอ๋อ เลข1อยู่หน้าเลข3อยู่หลังคือ13นะคะต่อไปอ่านข้อที่2ดูสินะ1อยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลักหน่วยคือเท่าไหร่คะ คิดละ1 1กับ9ใครมาก่อน 1อยู่หลัก10 1ต้องมาก่อนนะ9อยู่หลักหน่วย9มาทีหลังเพราะฉะนั้น1 10กับ9หน่วยคือเท่าไหร่คะ19นั่นเองนะคะ19นั่นเอง1อยู่หลัก10 9อยู่หลักหน่วยก็คือ19นะคะอันนี้ไม่ยากใช่ไหมลูกนะ อ่ะต่อไปข้างล่างอันนี้คือเขาขีดเส้นใต้ตัวที่ให้หนูหาน่ะนะคะ ให้หนูพิจารณาว่าตัวที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ยมันอยู่หลักอะไร มันอยู่หลักอะไรมันอยู่ในหลัก10หรืออยู่ในหลักหน่วย ซึ่งมันจะดูตามค่าประจำหลักนะคะถ้ามันอยู่ในหลักหน่วยหลักหน่วยนี่น้อยที่สุดเป็นน้องอยู่ข้างหลังสุดเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเลข1ก็คือ1หน่วยเป็นเลข2ก็คือ2เป็นเลข3คือ3เลข4ก็คือ4เลข5ก็คือ5จนถึงเลข9ก็คือ9เท่านั้นนะไม่ถึง10แต่ว่าถ้าเลข1ที่อยู่ข้างหน้า1อยู่ในหลัก10เลข1ก็คือ10นะ1มัดอย่างนี้เลยค่ะ นะถ้าเป็นเลข2คือเท่าไหร่คะ20เลข3 30เลข4 40เลข5 50นะคะถ้ามันอยู่ข้าง หน้ามันคือเป็นหลัก10นะอ่ะทีนี้จากเรื่องนี้เราจะมาต่ออีกเรื่องนึงนะคะ นะต่ออีกเรื่องนึงนะ <coughs> อ่ะ เป็นเรื่องของการ เขียนในรูปกระจายกระจายก็คือกระจายตามค่าประจำหลักอ่ะ กระจายตามค่าประจำหลัก จำได้ไหมที่ครูจันเคยเขียนให้หนูดูบนกระดานว่าครูจันเขียนว่า11นะคะครูจันเขียนว่า11ครูถามหนูว่า1ตัวหน้ากับ1ตัวหลังเท่ากันไหม นะคะ1ตัวหน้าตอนนี้หนูรู้แล้วใช่ไหมคะ1ตัวหน้ามาอยู่ข้างหน้ามาอยู่หลัก10เพราะฉะนั้นค่าประจำหลักของมันก็คือ10 1ตัวหลังมันอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ในหลักหน่วยมันเป็นตัวเลขเท่าไหร่นับตามนั้นเลยนะคะนับตามนั้นเลยนะคะ ก็คือเมื่อเป็นเลข1มันก็คือ1เมื่อมาเขียนในรูปกระจายหนูรู้แล้ว1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10 1อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นถ้าเขียนในรูปกระจายอันนี้มันกระจายตามค่าประจำหลักเพราะฉะนั้นถ้าเขียนในรูปกระจาย11ก็คือ10บวก1หนูเติมแค่เครื่องหมายบวกไปเอง โอ้ยเรื่องนี้ง่ายมากเลยนะเนี่ยง่ายง่าย ง่ายมากเลยอ่ะ ถ้าบอกอ่ะครูจันยกตัวอย่างอันอื่นอีกนะ ครูจันบอกอ่ะ ถ้าบอกว่าเป็น15นะคะเป็น15 15กระจายมาเป็น1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10เลข5อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ5เพราะฉะนั้นรูปกระจายของ15ก็คือ10บวก5 ง่ายจังเลยมะ ง่ายจังเลยมะของอันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเขียนในรูปกระจายก็คือการแยกตามค่าประจำหลักที่เขาให้มาถ้าหนูเข้าใจคำว่า ค่าประจำหลักเลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักมันจะมีไม่เท่ากันใช่ไหมคะ1ถ้าอยู่ในหลักหน่วยก็คือ1ชิ้นแต่ว่าถ้า1อยู่ในหลัก10 10นะ ถ้า1อยู่ในหลักร้อยละ100เลย นะคะ100เลยนะ ไปอยู่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็คือตามนั้นเลยนะลูกเพราะฉะนั้น ถ้าเลข2ตัวแบบนี้ เข้าใจยัง นะคะ นะคะ1อยู่ในหลักอะไรก็มีค่าตามนั้นเลยนะหนูดูนะถ้า1อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ1 1อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ10ทีนี้ ในเรื่องนี้นะคะในเรื่องนี้นะคะ หนูดูนะ เวลาที่เราเรียนรู้นะคะเราเรียนรู้นะคะ ครูจันขอยกอันนี้มาให้หนูอีกทีหนึ่งนะ ครูจันขอยกอันนี้มาให้หนูอีกทีนะคะ ครูจันเอาตัวไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ นะคะ เลข13นี้ครูถามว่า3อยู่ในหลักอะไรคะ3อยู่หลักอะไรลูก3อยู่หลักอะไรคะ หลัก10หลักหน่วย เลข3อยู่หลัก10หลักหน่วย3อยู่ในหลักหน่วยค่ะเลข3อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่าไหร่อ่ะ เลข3อยู่ในหลักหน่วยก็คือนับไปเลยตามนี้เลยก็คือ1 2 3นะคะจะนับทีละ1เพราะฉะนั้นเลข3อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3เลข1 1อยู่ในหลักอะไรคะอยู่ข้างหน้า1อยู่ในหลัก10นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ใช่1นะ มีค่าเท่ากับ10นะคะ ทีนี้ ถามว่าครูจันเปลี่ยนตัวเลขได้ไหมครูจันไม่เอา1ไม่เอา3ได้ไหมครูจันเอาเป็นตัวอื่นได้ไหมคะ ได้ไหม ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะลองเปลี่ยนดูนะคะ ครูจันเปลี่ยนเป็นเอาเลข1มาอยู่ตรงนี้ ครูจันเอาเป็นเลข6มีเลข1กับมีเลข6ครูจันมี2ตัว ตัวนี้ครูจันก็ยกมา16ครูถามว่าเลข1อยู่ในหลักอะไร1อยู่หลักอะไรคะ เลข1อยู่หลักอะไรคะ1มันอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้น1ก็เป็นหลักอะไรลูกหลัก10ค่ะ1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่10ไง นะ10ไงเท่ากับ10นะคะ เลข6ล่ะเลข6อยู่หลักอะไร เลข6อยู่หลักอะไรลูก6อยู่หลักอะไรเลข6อยู่หลักอะไร6อยู่หลัก หลัก 6 อยู่หลัก หน่วยก็มีค่าเท่าไหร่คะ ตามตัวของเขาเลยนะคะตามตัวของเขาเลยคือ6หน่วยนะคะอันเนี้ยถ้าหนูสามารถแยกแบบนี้ได้หนูจะรู้เลยว่าอ๋อ เวลาที่เขียนในรูปกระจายก็คือเขียนตามค่าประจำหลักแบบนี้นะเขียนตามค่าประจำหลักแบบนี้เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูกันต่อนะคะ ดูกันต่อเลยนะลูกนะจะไปไวนิดนึงนะคะ ยังอยู่อันนี้นะคะนะ เขายกตัวอย่างมาให้แบบเดียวกับที่ครูจารย์ยกตัวอย่างให้หนูนะ เขายกมา12ใช่ไหม12เขียนในอะไรก่อนเลยอันเนี้ย12มี1 10กับ2หน่วยแบบที่ครูจันเคยทำให้ดูใช่ไหมคะ1 10 1หน่วย1 10 2หน่วยเนี่ยแบบนี้ ใช่ไหมคะแบบเดียวกันเลยลูก1 10 1หน่วย1 10 2หน่วย1 10 5หน่วย1 10เท่าไหร่ แบบเดียวกันเลยนะ ต่อไปล่ะแต่ถ้าเป็นยกเว้นนะถ้าเป็นไอ้2 2 10นะนักเรียนดูนะนี่หมายถึง20นะ อันนี้20นะคะไม่ใช่10เดียวนะ หมายถึงมัด12มัดนะคะนะ ทีนี้มาดู เขายกตัวอย่างมาให้12 12มี1 10กับอีก2หน่วยใช่ไหมคะ เลข2มันอยู่ในหลักอะไร2มาอยู่ข้างหลังนี่เพราะฉะนั้น2อยู่ในหลักหน่วยนะมีค่าเท่าไหร่คะนี่ไง1 2นะ ต่อไปค่ะเลข1อยู่หลักอะไร1ก็คือมัดนี้นะ1คือมัดนี้นะคะ1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10นะคะดังนั้นสรุปได้ว่า12สามารถจะเขียนในรูปกระจายได้ว่า12เขียนรูปกระจายได้ว่า12เท่ากับ10บวก2 10มาจากไหน10มาจากไหนลูก10ก็มาจาก1ที่อยู่ข้างหน้า2ก็มาจาก1ที่อยู่ข้างหลัง1ข้างหน้าก็คือ1 10 2ข้างหลังก็คือ2หน่วยนะคะต่อไป13ล่ะเหมือนกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันตรงตัวเลขนิดเดียวเอง13ใช่ไหมคะก็คือมัด10 1มัดแล้วก็เศษอีก3ชิ้นนะเศษอีก3ชิ้นนะคะลูก ดังนั้น13มี1อยู่ในหลัก10กับ3ในหลักหน่วย เขียนออกมานะเขียนออกมาในการเปรียบเทียบได้ว่า3นะอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3เนี่ย3ชิ้นเนี่ยนะคะ1อยู่ในหลัก10นะคะก็คือข้างหน้านี่มัด10 1มัดนี่นะคะ1ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10เพราะเขาจะนับทีละ10เสมอนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า13เท่ากับ10บวก3นี่คือรูปกระจาย นะ12เท่ากับ10บวก2 13เท่ากับ10บวก3เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่านะ เป็นการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายถ้าเปรียบเทียบกัน ต่างกันที่ไหนลูก หลักสิบต่างไหม หลักสิบไม่ต่างนะคะ1ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ10แต่ว่ามันไปต่างกันตรงหลักหน่วยนี่เดี๋ยวเราจะมีการเปรียบเทียบกันอีกนะเปรียบเทียบใครมากกว่าใครน้อยกว่า ถ้าหลักสิบเท่ากันอ้าวจะเปรียบเทียบใครมากกว่าน้อยกว่าไงหนูก็ต้องรู้ว่าอ๋อไปดูที่หลักหน่วย ถ้าหลักสิบเท่ากันหมดเปรียบเทียบที่หลักหน่วย แต่ถ้าหลักหน่วยมันเท่ากันไปดูที่หลักสิบ นะเดี๋ยวได้เรียนอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นดังนั้น ตรงนี้เข้าใจยังลูก เขียนในรูปกระจายเรื่องนี้ง่ายมากนะ เพราะฉะนั้น มาทำแบบฝึกหัดกันลูกหน้านี้นะ ยังจำได้ไหมเอ่ยข้อความอ่ะข้อความบอกจำนวนอ่ะ ได้ไหม เนี่ยรูปข้อความเนี่ย กี่สิบกับกี่หน่วยเนี่ย ยังจำได้ไหมคะน่าจะจำได้นะเพิ่งจะเรียนไปไม่เท่าไหร่เองนะเขายกตัวอย่างมาให้อ่ะ15 15คือ1 10กับ5หน่วยใช่ไหมคะ รูปกระจายของเขาคืออะไรคะเมื่อเป็น1 10ก็คือ10นี่ไง10 1ครั้ง กับ5หน่วย5หน่วยก็คือ5ชิ้น5ชิ้นนะเป็นเด็กก็5คนเป็นขนมก็5ชิ้นเป็นหลอด5อันนะ เป็นนกอยู่5ตัวอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น1 10กับ5หน่วยสามารถจะแยกออกมาได้คือ10บวก5 15สรุปก็คือ15เท่ากับ10บวก5นั่นเอง นะ15เท่ากับ10บวก5ทีนี้ในเนี้ย มาอีกแล้วประเภทที่อะไร ช่องนั้นหายไปช่องนี้หายไป ให้เติมเขาให้ครบใช่ไหมคะเพราะเขาสั่งหนูมาว่า เขียนตัวเลขแสดงจำนวนข้อความแล้วก็ตัวเลขแสดงจำนวนเนี้ยนะฮะในรูปกระจายให้ครบเลย เขียนในรูปกระจายคืออะไรคะ แยกตัวหน้าออกมาเอง1ตัวหน้ามีค่าเท่ากับ10 1อะไรคะ8ตัวหลังมีค่าเท่ากับ8เพราะฉะนั้นรูปกระจายก็คือ18ก็เท่ากับ10บวก8แต่เขาบอกว่าอ้าวตรงนี้ช่องนี้หายไปหนูก็ต้องใส่ให้เขาก่อนนะคะ18คือกี่สิบกับกี่หน่วยล่ะ นะคะใส่ตรงนี้เสร็จแล้วอ๋อโอเคมาใส่ตรงนี้ให้เขาหน่อยนึง แยกเป็นค่าประจำหลัก1อยู่หลัก10มีค่าเท่าไหร่8อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าหลักหน่วยคือนับตามตัวเขาเลยนะเขาไปเลข8ก็คือ8นะ1ข้างหน้ามีค่าเท่ากับ10เพราะฉะนั้นก็คือเท่าไหร่ลูก10บวก8 10บวก8 10บวก1 10บวก5 10บวก0 10บวกอะไรพวกนี้นะคะ ยกเว้นตัวหน้ามันไปถึง20ยกเว้นตัวหน้าไปถึง20อ่ะอันอื่นยังเป็น10อยู่นะอ่ะไปข้อ7ข้อ7นะ20 20 20คือกี่สิบคะ กี่สิบ20คือกี่สิบนะ12ครั้งนะคะเพราะฉะนั้น20เท่ากับ2 10กับ0หน่วยนะคะเพราะว่ามันเป็นมัด12มัดมันจึงไม่มีหลักหน่วยดังนั้นหลักหน่วยของมันต้องเป็น0นะ20เท่ากับ2 10กับ0หน่วยเขียนเป็นตัวนี้คือเท่าไหร่คะ เป็น10บวก10ได้ปะ ไม่ใช่ หนูจะใส่เป็น10บวก10ไม่ได้นะคะเพราะตรงนี้ เขาใช้เป็นเลข2 2ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก2ตัวนี้ มันมีค่าเท่ากับ ขอโทษลากไปข้างล่างไม่ได้เพราะข้างล่างเดี๋ยวต้องเขียนใหม่นะคะอ่ะ2ตัวข้างหน้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก20นะคะ0ตัวหลังมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น20เท่ากับ20บวก0นะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เท่ากับ2นะคะ2 10กับ0หน่วย เขียนเป็นรูปกระจายคือ20บวก0ไม่ใช่10บวก10นะจ๊ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ครูจันฝากหน้านี้1หน้าถ้าใครทำเสร็จเลยก็ไม่มีการบ้าน แต่ถ้าใครไม่เสร็จ ให้เสร็จไปเถอะนะ ทำเสร็จไปเลยนะคะลูกหน้าเดียวแค่นิดหนึ่งเอง โอเคไหม นะคะเอาหน้าเดียวเนี่ยให้เสร็จไปเลยนะคะลูกจะได้ไม่ต้องมีการบ้านเผื่อมีวิชาอื่นๆอีกนะคะคุณแม่จะได้ไม่หนักนะเวลาที่มาช่วยหนูดู นะคะ ให้เสร็จไปเลยเนาะเอาเลขให้เสร็จไปเลยนะคะโอเคนะ วันนี้เอาแค่นี้นะลูก ไหนมีใครไม่เข้าใจไหมคะ หนูดูว่า หลักสิบมันเป็นเลขอะไรถ้ามันเป็นเลข1 10เลย10บวกอะไรหลักหน่วยเท่าไหร่ล่ะ10บวก1ก็11ไง10บวก2 12 10บวก3 13 10บวก4เป็น14นะคะเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนะคะตรงนี้นะวันนี้ครูจันให้แค่นี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อเรื่องนี้กันอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันยังไม่จบนะ วันนี้เอาแค่นี้ พรุ่งนี้มาต่อเรื่องนี้กันอีกนิดนึง โอเคนะจ๊ะทำเลยนะเดี๋ยวได้ไม่ต้องมีการบ้านค่ะ บ๊ายบาย